30,000 บาทครับ นภาเกียรติวันชัยแดงน้ำเงินก็จอยหรือว่าพิทักษ์ชัยเกียรติสมบัติเดิมนะครับ
ครับ5 ยกกับ30,000นะเอกชัย
จอยนี่บ้านโนนม่วงนะครับบ้านของพานเสียน ตำบลวารินอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ วันนี้มาเจอนักชกจาก อำเภอม่วง30 ตำบลหนองไข่นก นภา
แดงนี่เป็นนภาเกียรติวันชัยนะคะ น้ำเงินเป็นจอยอพนิชกุล
ลูกเขยจากศรีเมืองใหม่ครับ จอย เอาละครับนภามวยซ้ายซะด้วยนะครับ จอยเนี่ยมวยขวาครับ พิทักษ์ชัยนี่แต่ก่อนก็ ต่อยคู่เอกประจำแล้วครับ พิทักษ์ชัยเกียรติสมบัติ
บอกเลยว่าโซนนี้นี่ มวยย้อนยุคมวยพิเศษนี่เยอะนะคะ ทางโซนหนองแต้ขี้เหล็กเรานี่
ดูว่าทางด้านนภาครับมีอะไรมาโต้มาเถียง ความเก่าเก๋าเกมทั้งคู่นะครับ
30,000นะเอกชัยเอกชัย
เอาละครับจอย
นภา นภาแดงจอยน้ำเงิน
พักสักครู่ก่อนครับ
พักค่ะ ต่อจากคู่นี้ เพชรลำชีชาญชัยชาญชัยมา 4,800เพชรลำชีติดต่อแล้วก็จะไปต่อที่เมืองบัวเงินกับธงชัยน้อย
ครับ
แล้วก็จะมาที่เมืองบัวงามกับขวัญเพชร16 17ก็น้องเล็กดังกังบาน18
18ไปที่ตลาดแขกกับพยัคฆ์ร้ายครับน้องจอย
จ้า
10แล้วก็19นี่ ไม่มีไปข้ามไปที่20นะครับ อีคิวซัง10 แสนนะครับ
ครับ
แล้วก็21เม็ดเงินเม็ดเงินมวยไทยกับ800,000สิทธิ์ นารอดนะครับ18อ่านแล้วไม่ได้อ่านแต่19ไม่เห็น19ก็แสดงว่าข้ามไปนะครับ มาดูครับจอยขยับ จอยว่าไงนภาแข้งซ้าย จอยต่อยซ้ายต่อยขวาเอาเลยครับ นภา จอยเล่นเป้าใหญ่ต่อยล่างสลับบน จับมาขวางเสียบ ได้ไหมจอย
ยก
เอาละครับ
สอง
ปัดศอกนภาวางแข้งซ้ายเตะซ้ายลำตัว โอ้
เอกเอกเอกใหญ่เอกใหญ่
ไม่ใช่งานง่ายของจอยนะครับ และก็ไม่ใช่งานง่ายของนภาเช่นกัน
นภาแดงจอยน้ำเงิน30,000 30,000ยกสอง เอกใหญ่ของเราในวันนี้
ขวาเจอซ้ายครับ ขวาจากสีเมืองใหม่ ซ้ายจากหนองไข่นก ซ้ายมาซ้ายทีหนึ่ง จอยเล่นนะครับ
หนัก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 
นภาหาจังหวะโยก เขย่า เขย่าแล้วชิม แข้งซ้าย จอยตีโต้ จอยขวางเอาไว้จอยใช้จอด
โอ้ยบอกโอ้ยโอ้ย
โอ้
อย่ากระพริบตา
เอาละครับ
อย่ากระพริบตา
เอาละครับซ้าย
อย่ากระพริบตา
ซ้าย ซ้าย
อย่ากระพริบตา
ได้แล้วครับปัด เตะซ้ายโอ้
เอกใหญ่ โอ้ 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 ยกสองยกสอง โอ้
นี่ครับ
ความมันเดือดแล้วจ้า
ไม่นานยกสองเท่านั้นครับความมันมาแล้ว
อย่ากระพริบตา3 4 5 3 4 5ต้องติดตามเลยนี่คือเอกใหญ่
นี่ ซุปเปอร์ออฟมาซุปเปอร์ออฟ ทีมงานจากหนองไข่นก เสียกระต่ายทอง อบต.ประสิทธิ์สุนเสียง ให้น้ำให้น้ำยังมองไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับท่านผู้ชม
ยัง
ใครจะยุบจะช็อตก่อน ใครจะหมดน้ำข้าวต้มก่อนครับ อย่าลืมว่ารางวัลพิเศษอยู่ที่ 30,000
ไม่ธรรมดา
ตาดีได้ตาร้ายเสียครับนิ้วเทวดาเริ่มทำงานแล้ว
มา ความมัน เริ่มเดือด
ผู้ใหญ่เตี้ยชี้แล้วผู้ใหญ่เตี้ย ผู้ใหญ่เตี้ยชี้ไปชี้มาแล้ว
ติดตามในยกที่3องค์เอกใหญ่ของเรา3คน นภาแดงจอยน้ำเงินยก3ยก3
โอ้ครับนภาจอย จอยนภานภาจอย ใครจะดีกว่า
ใครจะหนักกว่ากัน
โอ้ครับโอ้ยแข้งขวาซ้ายคืนไม่ยอมติดหนี้ครับ นภา ซ้าย จอยเด้งซ้าย คารวะฮ่องเต้ไปทีหนึ่งนภา ท่าสุดท้ายของคารวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้
เวลายังมี
ยก3เท่านั้นเอง
เวลายังมี
เดือดเดือดเดือด
ไป
นภาแดงจอยน้ำเงิน
โอ้ยซ้ายหลุดครับ จอยแกโยกหลบดีเหลือเกิน เอาละครับนภา
ยก3 3หมื่น
นภาเจาะยาง
เอกใหญ่เอก
เตะแข้งขวา
อย่ากระพริบตา
เตะ
อย่ากระพริบตา
ขวา เอาละครับจอยพยายาม นภาพยายามจะต่อยครับ จอยโยกเข้าไปที อาจารย์ทวีชัยวกองมี ต่อยลำตัวจอยที่
เดี๋ยวมาตามกันต่อ4 กับ 5 สนุกกว่านี้แน่
ผ่านไป3 ยกครับ
แบบระทึกใจ
โอ้โห เสี่ยเน่งวันสังหารจัดไฟแรกก็จัดได้อย่างยอดเยี่ยมครับตอนนี้
สุดยอดสุดยอดโปรโมเตอร์ป้ายแดง พรุ่งนี้อีกวันที่นี่พรุ่งนี้มาดูเพชรเสเนนเพชรรุ่งชัย
ต้องยอมรับเลยครับเสี่ยเน่งวันสังหารจัดครั้งแรกติดตามแฟนๆแล้วกันนะครับ โอ้
แฟนมวยเซียนมวยมาให้กำลังใจล้นหลาม
อาจารย์ปรีชาจันเพชรครับประสานคู่มวยไม่ต้องห่วง ทุกๆศึกในตอนนี้ของเมืองอุบล ไปที่ไหนก็ประสานคู่มวยโดยอาจารย์ปรีชาจันเพชรทั้งสิ้นครับโอ้ นี่นะครับมวยมันๆครับ
ยกต่อไปยกที่4ของคู่เอกใหญ่
ชื่อไม่ใหญ่แต่ใส่กันมันครับคู่นี้
นภาเกียรติวันชัยแดง จอยอพนิชกุลหรือว่าพิทักษ์ชัยเกียรติสมบัติน้ำเงิน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันในยก4ครับ
ยกสำคัญ เอกชัยเอกใหญ่ ยก4
30,000นะครับ
30,000นะ
รางวัลพิเศษไม่น้อยเลยทีเดียว
ฝั่งละ15,000
อ้าวขยับ
ดูชกต่อเลย
ให้น้ำมาแล้วนภาเป็นยังไง ไป
ต้นน้ำต้นน้ำ
เพิ่มออกซิเจนมาแล้ว ดีขึ้นหรือเปล่านภา ขยับขยับนภาครับ
ยาฉีดแดงเหรอเสือใหญ่ แดง มียาฉีด 1,000 2,000 2,000นะจากเสือใหญ่นะแดงนะ รับทราบครับนภายาฉีด
อ้าว
2,000
นภารับทราบเสือใหญ่อัดฉีดไว้ 2,000
คลินิกเสือใหญ่ 2,000
ถ้าชนะไปรับได้กับเสือใหญ่
ดูที่ยาฉีดจะออกฤทธิ์ไหมยกสี่
ดูครับ เอาละครับ เอา เจาะยางเจาะยางเจาะยาง เจาะยาง
สะเทือนไหมสะเทือนไหม
เจาะยางอย่างเดียว
สะเทือนไหม สะเทือนไหม
เอาคืน เอาคืนบ้างเอาคืนบ้างเอาคืนบ้างโอ้
เอาคืน
โอ้จอย เสือเก่าหายไปนานครับทั้งคู่
กลับมาเป็นคู่เอกในวันนี้ น่าดูน่าชมเลย ไม่ว่าจะเป็นนภาเกียรติวันชัยหรือว่าจอยอพนิชกุล
เอาละครับ โยกเข้ามาต่อยซ้าย เอาละครับ
สี่ยกผ่านไป
โอ้ ผ่านไป4 ยก
แบบระทึกใจแบบร้อนระอุวันนี้ที่นาไหทองพรุ่งนี้อีกวันนะพี่น้องนะพรุ่งนี้ เจอกันอีกวันหนึ่งรายการมวยดีการกุศล
คู่นี้เล่นเอา พี่น้องครับ ใครที่เล่นแดงเอาไว้เล่นน้ำเงินเอาไว้ก็ มาลุ้นอีกมาลุ้นอีกยกหนึ่ง B2 ว่าไงนะ B2 แดงอีก 2,000 3,000
เอาเป็น 5,000 แล้ว
โปรโมเตอร์วันที่ 15 นี่ B2
แดงมี 5,000 แล้วนะยาฉีดนั่น
15 กันยาพบกันเทศบาลบุ่งมาแรง
ครับแสดงว่าอุบลมี2ที่นะวันที่ 15 มีเทศบาลบุ่งแมลงและก็นาจรวยนะคะ บอกเลยว่าดีเจจอยไปโซนนาจรวยนะคะ15
พี่น้อง
15 ก็แล้วแต่พี่น้องใกล้ๆโซนไหนไป
ส่วนผม อยู่กับ แอดน้องกระโตกับรุ่งภูทรอยู่เทศบาลบึงมาแรง
แบ่งแยกกันไปค่ะพี่น้องครับ มวยชนกันไม่ว่ากัน
เอาละครับ
สองโซนสองโซน
รับรองว่ามันทั้งสองโซนแน่นอนครับ 15 กันยายนนี้นะครับ
อ้าวยกที่5ยกสุดท้ายครับ ยกที่5ยกสุดท้ายคู่เอกใหญ่
ขยับมาครับ
นภาแดง
นภามวยซ้ายเป็นฝ่ายขยับ
จอยน้ำเงิน
เอาละครับ นภาดูว่า มีหมัดมีศอกปาฏิหาริย์ไหมขยับเข้าไป
ยาฉีด 5,000 จะออกฤทธิ์ไหม ฉีด ยาฉีดเสือใหญ่แล้วก็ยาฉีดเสียบีทู
โป้งปิดบัญชีมีไหมนภา
เอาเลยเอาเลยครับมีช็อตเด็ดไหม
ศอกเปลี่ยนชีวิตมีไหม
เวลาที่เหลือ 5,000 กับยาฉีด
เดี๋ยวพักยกจะประกาศให้นะครับท่านที่มาแจ้งรถนะครับ
ยกสุดท้ายครับเอกใหญ่ นายพันบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
โอ้
คารวะกันค่ะ
แต่ว่ารุ่นน้องรุ่นพี่แจกใจให้กั
ค่ะรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม ทวีชัยวากมีชูไปที่ จอยสิทธิ์พ่อแดง
ดีใจด้วยครับให้กำลังใจกับนภาคร
หัรือจอยอพานิชกุล
บ
โอ้ เสียกระต่ายทองเสียออฟเป็นเสียไปเลยวันนี้ ดี